อืมโอ้ย ขออภัยในความใช้มือด้วยจ้ะ แสบอีกแล้วแสบอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุกคนจ้ะมาจ้าพี่น้องจ้าวันนี้มาพบกับช่องสาวปลาพากินนี่ละจ้ามื้อนี้สาวปลาสิพามากิน ตำทะเล กินกับใส่จ้ะพี่น้องอุ้ยมาแบบเผ็ดๆเลยจ้ะเบิ่ง ใส่พี่น้อง มามาพี่น้องมา มาแซ่บๆนำกันกับสาวปลาจ้ะ อุ้ย คำแรกแหกมัน ตำสัวได้นี่พี่น้องใส่เส้นข้าวปุ้นโอ้ย ขออภัยในความใช้มือด้วยจ้ะ อุ้ยพี่น้องจ้ะมาเด้อจ้ะ แสบอีกแล้วแสบอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม เลยกันไก่มาพอ ใส่ยัดไข่ด้วยจ้ะเฮ็ดเองบ่แตกพี่น้อง อืม อืมอืม ล่มเด้อนั่นเด้อ กินน้ำบ่กินน้ำหน้าปลาบ่เนี่ย มาถ่ายกินน้ำหน้าปลามา <laughs> ปูเรื่องเมื่อคืนกินเนื้อย่างแม่พี่น้อง โอ้ยเอาแช่ตู้เย็นไว้มันก็เป็นฝาๆ อีหลีพี่น้องมันเป็นฝาๆ แช่ตู้เย็นไว้ อืม โอ้ย กินยากเถอะพี่น้อง นี่มันฝ่าวแห้งละ อืม น้ำเต็งเล่งดีครับ อืม อืม สาวปลาสิพามาสาวใส่มื้อนี้ อืม อ๋อ ลืมกินผัก ไข่ ภูมิใจหลายเฮ็ดเอง แล้วก็บ่แตก <coughs> ภูมิใจนำเสนอ แบบ อืม เกือบเบิดพี่น้อง แซ่บอีหลี แต่เผ็ดคัก ป๊าด แซ่บ เพราะยังมุดขี้ดิน ย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้บ่เบิดจ้ะเดี๋ยวสาวปลาจะไป เสียบไม้ย่างย่างต่อจ้ะพี่น้องอือ เอาละจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินแหน่เด้อจ้า กราบสวัสดีจ้า